ที่เข้ามาเป็นเงินก้อนนะคะก้อนใหญ่อะไรเงี้ย
งาน confirm เลยจ้ะขนลุกนะจ๊ะแค่บอกว่ามีเข้ามาก็ชื่นใจแล้วมึง ก็คือเหมือนอัดยายซื้อขนมยาย ตามหาไอ้เต้ารักแท้ จะเจอหรือเปล่านะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ต้อนรับเดือนแห่งความรักเดือนนี้นะคะติ๊ดตี่ก็จะพาทุกคนนะคะไปทำกิจกรรมดีๆ ที่สามารถทำกับคนรักได้ไม่ว่าจะเป็นในสถานะไหน กิจกรรมแรกที่ติ๊ดตี่จะพาไปนั่นก็คือกิจกรรม Tea and Tarot ซึ่งเป็นกิจกรรมไปร้าน cafe เก๋ๆนะคะ แถมสายมูอย่างติ๊ดตี่นะคะ เราก็จะได้ไปเปิดไพ่ดูดวง ความเก๋ของเขาคือ พอเราดูดวงเสร็จอะดวงเราเป็นยังไงใช่ไหมคะ เขาก็จะแบบมามีวิธีการเบรนช้าเพื่อปรับสมดุลร่างกายเรา เฮ้ย กิจกรรมนี้เก๋อะก็เลยนัดเพื่อนไว้อีก2คนนะคะ ไปทำกิจกรรมด้วยกัน เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่ากิจกรรมนี้จะเป็นยังไงกันบ้างไป แล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน ไปเลย นี่เราถึงแล้วนะคะ แล้วเราก็มากับเพื่อนเราค่ะ <laughs> นางเป็นคนจองให้นะคะ เพราะว่ามันอยู่ข้างบ้านนางแหละ ร้านนี้ถ้าขนมอร่อยก็ฝีมือคนนี้ค่ะ <laughs> วันนี้จะได้กินไหมคะ <laughs> วันนี้ไม่ได้กิน <laughs> วันนี้ไม่มี ก็โอเค เรามาถึงร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้รอก่อน เดี๋ยวก็ยังไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้าง มาแบบงงๆ มาแบบไม่รู้ตัว เพราะว่าเพื่อนจองให้ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าต้องทำอะไรบ้างขั้นตอน 1 2 3 4 แต่จะบอกว่าร้านน่ารักมาก feel เหมือนแบบชากึ่งบาร์กึ่งอะไรก็ไม่รู้อะประมาณเนี้ยเก๋กรุบ
สำรับไหนโดนใจ
เขามีให้เลือกเยอะไปหมดเลยอะ
ในวันนี้
ลองพลิกดูได้เลย
เอาพริกได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แอบกิน เราชอบสีชมพูอะเนาะก็ขอเป็นอันนี้แล้วกัน
ได้ค่ะ
ดูสวยดุ
อ่า ได้ค่ะ ปีนี้มองว่าสิ่งที่เด่นๆเลยอะค่ะคือเป็นปีของการเริ่มต้นใหม่ไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านั้นได้มีการเริ่มทำอะไรใหม่ๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราแบบว่ามีความมั่นคงทางการเงินมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่เป็นปีที่ดีเป็นปีที่เราแบบว่าอาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำไปอะค่ะมันค่อนข้างที่จะแบบว่าได้รับความเติมเต็มในหัวใจอยู่ประมาณนึงอะไรเงี้ยค่ะ
ได้สิ่งที่กำลังอยากได้พอดีไม่ได้มีปัญหาอะไรเป็นพิเศษ
หมายถึงว่าถ้าจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆก็คือดีถูกไหมคะ
คือใช่แล้วก็คิดว่าจริงๆอะเริ่มไปแล้วด้วยประมาณหนึ่งเหมือน
ใช่
อืม
เป็นช่วงที่แบบก่อแล้วอะค่ะทำเริ่มทำขึ้นมาแล้วประมาณหนึ่ง
อืม ต้องช่องฉันแน่เลยอะเธอ
ใช
จริงๆถ้าเกิดว่าเป็นทางถ้าจะเป็น
่
YouTube อันนี้มันก็ขึ้นว่าก็ค่อนข้างดีเหมือนกันมันค่อนข้างเหมือนแบบเป็นไพ่ที่มีความแบบ versatile สูงอย่างเงี้ยค่ะ
ปีเนี้ยมันอาจจะมีแบบว่าพวกงานใหญ่ๆที่เข้ามาเป็นเงินก้อนนะคะก้อนใหญ่อะไรเงี้ยที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นงานที่ดีนะเป็นโอกาสที่ดีนะที่จะทำเงินนะคะเข้ามา
คนเป็นนักแก้ปัญหาอยู่แล้วก็จริงๆก็คือทุกอย่างก็เป็นสิ่งที่เราถนัดเพียงแต่ว่ามันจำเป็นไหมที่เราจะต้องทำมากกว่าใช่
นักแก้ปัญหาเออขีดเส้นใต้อ่ะ
ลูกค้าถึงจะปรับไปก็ไม่ใช่รายเล็กขนาดนั้น
ใช่ใช่ส่วนใหญ่ไม่ได้แบบว่ามาไม่ได้เป็นรายเล็กแต่เป็นแบบรายใหญ่ที่ค่อนข้างเลือกเยอะ
เป็นการหินใหญ่ ใช่ คือจะมีให้ใจชื้นมาเรื่อยๆ
แค่บอกว่ามีเข้ามาก็ชื่นใจแล้วมึง เสร็จดูดวงเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ต่อไปเราก็จะมา อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
นี่ค่ะ เลือก
เลือกหิน
เลือกพลังงานตามที่เราชอบด้วยค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วหินแต่ละชนิดเนี่ยเขาก็จะมีพลังงานของเขาอยู่นะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ
เนี้ยถามว่าจริงๆอยากเน้นเรื่องอะไรคะ
เน้นเรื่องการเงินละกัน
ได้จริงๆถ้าดูจากใบแล้วเอาว่าค่อนข้างตรงนิดนึงเนี่ยจะแนะนำเป็นเส้นนี้นะคะ
ค่ะ เส้นนี้
ก็คือสีที่ใช้แล้วถูกกันเนี่ยก็คือเป็นสีน้ำตาลหรือสีเทานะคะ
อ่า
จะเป็นเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าเขาเรียกอะไรแบบมี
ค่ะ
passion ความทะเยอทะยานในการแบบทำเนาะแล้วก็จะมีเรื่อง
อ่า ค่ะ
empower ด้วย
อื
ใช่มีไพ่ไล
อันนี้ดูปัง อ่ะ
ใช่ค่ะ
ยังไง ใส่สินก็มา ใส่คู่
อันนี้อยากจะปรับไหมคะ
เอาเข้ากว่านี้นิดนึงได้ไหมคะอันนี้
ได้ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็เหมือนแบบดูดวงเสร็จแล้ว แล้วก็เลือกหินมงคลเสร็จแล้ว แล้วก็นี่ค่ะ เราก็จะเอาใบดวงนะคะ ไปรับชาที่พี่เขาเบนไว้ให้แบบปรับพลังงานเรา สวัสดีค่ะ รับชาค่ะ
ได้อะไรมาคะ
ได้ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> ไม่รู้
ขอแอบดูหน่อย
ได้เลยค่ะ
อยากได้เรื่องอะไรคะ
โอ้ย
แต่เนี่ยดูดีสีเขียวมันจะแบบเป็นสีที่ดีของเรา
สีเขียวค่ะ
โอเค ชื่อ Green Monsoon เป็นมัทฉะข้าวคั่วแล้วก็ใบชาเขียวค่ะ
อืม ค่ะ
ก็จะกลิ่นหอมแบบสไตล์ชาญี่ปุ่น
ได้ค่ะ
ถ้าอันเนี้ยมัทฉะมันชื่อมัทฉะคลาวจะ feel เหมือนมัทฉะลาเต้มีความนัวๆนมๆแล้วมีหวานนิดๆก็จะเหมือนมัทฉะลาเต้แต่ว่าไม่ต้องใส่น้ำตาลแล้วเดี๋ยวให้เลือกดมก่อนว่าชอบแบบไหนค่ะแล้วเดี๋ยว
อ่า ค่ะ ได้เลยค่ะ มาดมชากันค่ะ อันนี้เป็นมัทฉะคลาว
ค่ะ
อืม
เหมือนขนมเลยอันนั้น
อันนี้คือแบบ ตัดสินใจได้ไม่ยากค่ะ
โอเค
อันนี้
ชอบตัวนี้
เดี๋ยวเรามาดูวิธีปรุงชากันค่ะ
เค็ม ก็คือจะเป็นใบกลมๆอย่างนี้เลยอย่างเงี้ยเป็นชาอูหลง
ค่ะ
แล้วก็มีผงมัทฉะที่มองเห็นยากๆจริงๆมันมีผงของชาของหญ้าหวานลงไปด้วยมันก็จะหวานนิดๆแล้วโดยธรรมชาติอย่างที่บอกมันดีต่อสุขภาพมันไม่มีแคลอรี่แล้วมันก็ช่วยลดน้ำตาลในเลือด
อืม เออ
เรารอประมาณ3 นาทีนะคะ
ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
เข้าใจเลยอะ
เสร็จแล้ว
ได้แบบมัทฉะเหรอ
ตอนนี้นะคะเป็นเฟิร์นดูดวงอยู่แล้วก็เดี๋ยวติตีมาชิมชาค่ะและนี่ เดี๋ยวจะมีอีกคนหนึ่งตามมา มาแล้วค่ะ ยังไงคะ
Record เหรอคะอุ้ยแต่งตัวน่ารักนะเนี่ยวันเนี้ย
record ค่ะ ฉันแต่งตัวไม่เข้ากับแบบว่า
วันนี้ตัวน่ารัก
บรรยากา ศคนนี่ก็คือมาครบองค์กันแล้วนะคะจากที่เราไม่ได้นัดกันก็จะมากันเรื่อยๆแบบนี้นะคะให้หญิงโกะเลือกนะคะเพราะว่าหญิงโกะเพิ่งมาหญิงโกะก็เลยต้องเลือกชานิดนึง
Mid summer ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอาเป็นร้อนหรือเย็นดีคะ
เอาร้อนแล้วกันครับ
ได้ค่ะได้
ร้อนดีกว่า ขอร้อน
เย็นสิแกจะได้สดชื่นไม่เอาเหรอเอาร้อนเหรอเป็นคนร้อนแรง
ทำไมอ่ะ ร้อนร้อน ร้อนก็สดชื่นได้
เอาเหรอเป็นคนร้อนแรงเหรอ
ไม่ต้องยุ่ง
จริง ชาเขียวนมแต่ว่ามันไม่อ้วนเห็นปะเพราะว่ามันไม่ได้ใส่นมเลยแต่ว่ากลิ่นอะเหมือนเป็นไอเนี่ยเหมือนน้ำอะไรที่ตอนนี้เขาขายกันอะที่เป็นน้ำเหมือนน้ำเปล่า
น้ำกระเชง
กินเข้าไปอะกิน
น้ำอะไรนะ
แล้วการเงินจะแบบว่าปังปังปัง
อืม เฮ้ย มันหอมอ่ะ
รสชาติดีมาก จริงๆไม่ได้แบบว่าอวยเวอร์กินแล้วไม่อ้วนด้วยแล้วก็แบบมีกลิ่นแบบชาเขียวนมทุกคนต้องมาแบบว่าลองค่ะร้านนี้แล้วก็เจ้าของน่ารักมากเขาก็จะแบบคอยแบบแนะนำให้ว่าชาไหนเป็นยังไงอะไรเงี้ยหรือว่าถ้าเราไม่มีความรู้เรื่องชานะคะก็ให้มาแบบศึกษาที่ร้านได้เพราะว่าคือที่ร้านเขาอะจะมีแต่แบบชาทุกๆแบบว่าชนิดเลยเพราะฉะนั้นก็มาตามกันได้ค่ะมาแล้วอันนี้เป็นสโคน
อืม
butter นี่เราก็ทานกับ เขาเรียกว่าอะไร
เอานี้ต้อง
เนยแล้วก็แยมสตรอเบอรี่หน้าตาน่ากินไหมน่ารักเนอะ
มา
อ่ะโจยไปแล้วค่ะสโคนของฉัน
เธอเธอรู้ เธอต้องมาลองจากคนที่นี้มันคืออร่อยซอสคือมันแบบอ่ะดู
อ่ะรสชาติยังไง
อ่ะดู
อ่ะกิน
อืม
อือหือ
มันหวานอ่ะมันหวานมันเปรี้ยวมัน ไม่ได้หวานโดดเข้าใจปะ
อืมหวานยังไง
หวานพอดีหวานกลมกล่อม
เรากินสโคนจนจะหมดอยู่แล้วก็คือเพิ่งรู้ว่าอีเพื่อนเราทำค่ะ จบก็คือเหมือนอัดยายซื้อขนมยาย ใส่เลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
วันนี้จะได้รวยๆใช่คือ
อันนี้คืออะไรอันนี้คือดูกับเขาเสร็จแล้วก็เลยเขาก็เลยดีไซน์หิน
วันนี้ วันนี้เป็นกิจกรรมของเขาคือใช
เป็นปากของหินอย่างเงี้ยเหรอ่
ค่ะอันนี้ถุงนะคะแล้วก็
นี่เสร็จแล้วได้เลยขอบคุณค่ะ
อันนี้ป้ายนะคะแล้วก็มีน้ำหอมกับชื่อให้นะคะ
นี่นะคะได้มาแล้วเรียบร้อยน่ารักไหมพอดีกับข้อมือเราเลยใส่แล้วก็เรียกฉันว่าคุณนายคุณนายติ๊ดตี่ฉันจะเป็นคุณนายแล้วเป็นเศรษฐีนีอ่ะระหว่างดูเปิดดูดวงเราก็จะกินไปเรื่อยๆสั่งไปเรื่อยๆรีวิวสิ
คุณนายคะ ได้
เขาก็ตรงตรงมากๆเลย
เฮ้ยสีชมพูเรากินถูกแล้ว
เฮ้ยมัน
สีแดง
น่าซีเรียสอะตรงขนาดไหน
สีฟ้าสีแดงสีชมพูสีแดง
ตรงแบบ
อันนี้ของเฟิร์นที่ได้มานะคะ เป็นนี่น่ารักอะสีเธอสวยอะ เออ เป็นแบบ
สีถูกโฉลกคือสีชมพูสีน้ำเงิน
ไม่ชอบเลย ได้สีชมพู
ชอบ
โกรธเพื่อนทำไมก่อนไหน
เท่ดี
เอออันนี้เป็นหินเป็นสามเหลี่ยมน่ารักกรุบกรุบจุกข้าวโอ้ยหัวใจฟุ้งฟิง จากที่ ติ๊ดตี่หญิงเฟิร์นดูดวงกันเสร็จแล้วทำกิจกรรมกันเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็มานั่ง อย่าเรียกว่านั่งชิลเรียกว่านั่งทำงาน
สีเขียวแบบ
เริ่มเข้าสู่โหมดทำงาน มานั่งชิล แค่เปลี่ยนที่ทำงานแหละ ตอนนี้นะคะเราออกมาจากร้าน TE Time and Space แล้วและก็กำลังจะไปไหว้พระแม่ laksame กันค่ะ ตามหาไอ้เต้ารักแท้ จะเจอหรือเปล่านะดูจากการพับดอกบัวก่อน
อยู่แล้วเห็นไหม
นี่ เออ เอาสิ แล้วดูคนนี้
குருவே சரணம் குருவே சரணம் சரணம் குருவே சரணம் பிரதோஷ சிவநாயன்மா சரணம்.
เราไหว้กันเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้คนเยอะนิดหน่อยจริงๆอ่ะ หัวใจของการมาขอพรเลยอ่ะติ๊ติว่าหนึ่งเราต้องมีสมาธิมากๆ แล้วก็กับสิ่งที่เราขอไว้เราต้องตั้งใจมากจริง ๆ วันนี้ก็ถือว่าพาเพื่อนนะคะมาขอพรก็ขอให้สิ่งที่เขาแบบขอไว้สำเร็จละกัน เพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันเกิดของเฟิร์นด้วย แล้วก็ส่วนโก๊ะเขาก็อยากมีความรักเนอะเผื่อวันที่ 14 กุมภาอาจจะแบบว่าได้คู่ ก็ขอให้เขาได้คู่ดีๆ เช่นกันไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันต่อค่ะ จบลงที่โมโม่พาราไดซ์เพราะว่ามีคนหนึ่งทานคีโตอยู่
ของน้องโกคือทาน fast ค่ะ fast forward
<laughs> ทานอะไรนะคะ
ทาน fast ฮะ
fast อะไรคะ
fast forward
กินเร็ว
กินไปข้างหน้า กินไปเรื่อยๆ fast forward ไปเรื่อยๆพี่ยากี้ละกันครับ อันหนึ่ง ครับผมที่เหลือมาอย่างละหนึ่ง ใช่ครับ
ๆ แล้วก็เอา เส้นราเมงหนึ่งค่ะ แล้วก็เซตผักหนึ่ง ค่ะ
ครับ
ได้เลยค่ะ อาหารของเรา นำไหมคะปิ้ง
นอกจากจะพามาไหว้พระแล้วนะคะ เราก็ได้รับการเลี้ยงดูปูเสือนะคะ จากเจ้าของช่องนะคะ ขอบพระคุณค่ะ อันความกรุณาปานีจะมีใครบังคับก็หาไม่ ดังมาเองดันฝนมาชื่นใจจากฟากฟ้าสุราไรสุแดนดินขอบคุณค่ะ
วันนี้ก็คือมูเตกันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กินอิ่มพร้อมจะนอนหลับ
จะกลับแล้วจ้า
ก็ยีโก
ไม่นอนค่ะเดี๋ยวไปทำงานกันต่อเพราะว่าค้างงานไว้
ต้องทำงานให้เสร็จโดนตามงานแล้วอ่ะบ๊ายบาย บายบ๊ายบาย นี้ติติก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีที่ให้ติติเนี่ยได้มีกิจกรรมมอบความรักหรือแบบ take care เพื่อนที่เป็นวันพิเศษของเขา ก็เหมือนเรามอบความรักให้กับเขา1วันเต็มๆอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็น moment ที่ดีค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ก็คือหินอันนี้ที่ติเลือกจำได้ใช่ป่ะว่าเป็นหินแบบเกี่ยวกับด้านแบบการเงิน งาน confirm เลยจ้ะขนลุกนะจ๊ะ